สวัสดีค่ะ คนเก่งหัวใจแกร่งวันนี้เคยมีพ่อ แต่เมื่อพ่อแยกทางกับแม่ก็ขาดการติดต่อกัน เคยมีบ้าน แต่บ้านถูกธนาคารยึด และแม่ที่เคยเป็นที่พึ่งของเขาต้องหนีหายไปเพราะปัญหาหนี้สิน แต่ชีวิตไม่ได้สูญสิ้นทุกอย่างนะคะ เพราะเขามีใจที่พร้อมสู้ และมีโอกาสที่ได้รับจากคนในชุมชน ทำให้คนเก่งคนนี้ค้นพบคุณค่าของตัวเอง และค้นพบความหมายของการมีชีวิตอยู่อย่างมีความหวัง คนเก่งวันนี้อยู่ที่อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คนเราจะมีค่า อยู่ในตัวของมันเองอยู่ที่เราจะเอามันออกมาใช้หรือไม่ครับทำงานส่งตัวเองเรียนให้จบ เพื่ออนาคตจะได้ดีมี งานการที่ดี หางานทำที่มันซื่อสัตย์ แล้วมันได้เงินถึงเงินจะได้น้อยหรือว่าได้เยอะเราก็ทำงานซื่อสัตย์แล้วผลดีก็จะตอบแทนเราเอง
ดำไม่มีบ้านให้กลับมาเกือบสองปีแล้ว เพราะบ้านถูกธนาคารยึดจากหนี้สินของแม่
แอบมาดูเป็นบางครั้งครับเมื่อก่อนเข้ามาก็น้ำตาแทบไหล ก็อยากเข้ามาอยู่นอนก็เข้ามาไม่ได้เขาก็ไล่ออกไป นี่ก็เคยเป็นห้องที่นอนเมื่อก่อนนอนกับยายสองคน ห้องนี้ก็เป็นห้องที่แม่นอนเมื่อก่อน ก็อยากกลับไปอยู่ป้าก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาบ้านคืนให้เนี่ยก็ไปไล่ยืมเงินก็ไม่ได้คืนสักที ก็เลยไม่อยากกลับมาที่นี่
ดำเคยอยู่ที่นี่กับแม่และยาย หลังจากบ้านถูกยึด ครอบครัวของลุงที่มีบ้านติดกันเป็นคนดูแลยาย
บอกไง
ส่วนแม่หายไปจากชีวิตของดำตั้งแต่วันนั้น
แม่ไม่ลงกับเขาดำ ที่มันเล่นเตะบอลนะถามเขาเขาก็บอกว่าแม่ไปทำงาน ที่ลาวหมดเลย ก็ตอนนั้นก็รู้สึก เหนื่อย ไม่อยากเรียนอยากทำงานหาเงินมาใช้หนี้ให้แม่กลับมาเร็วๆ
พ่อกับแม่แยกทางกันตั้งแต่ดำยังเล็ก แม่มีครอบครัวใหม่และมีหนี้สินทั้งกับธนาคารและหนี้นอกระบบ เมื่อดำขาดแม่และไม่มีบ้านอยู่ จึงมาขออาศัยที่ปั๊มน้ำมันใกล้โรงเรียน ซึ่งเคยมารับจ้างทำงานในช่วงปิดเทอม
ถ้าเป็นเด็กอื่นก็คือจะไปเที่ยวเล่นตามอะไรโรงเรียนปิดเทอมอะไรพวกนี้แต่ตัวแกนี่ก็ มาหาเงินเพื่อว่าคือค่าเทอมตัวเองก็เลยทำให้เกิดความสนิทความอะไรกันแล้วพอแกมีปัญหาปุ๊บเราก็เลย อยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยบ้างครับ
พอ มาอยู่ที่ปั๊มก็มาอาศัยอยู่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็มีพี่ร่วมงานอีกสองคนนอนอยู่ห้องนี้ด้วยนะครับ ก็อาทิตย์หนึ่งซักผ้าหนึ่งคนครับ จะมีตะกร้าผ้าวันอาทิตย์ก็เอาไปซัก แบ่งหน้าที่กันเพราะต้องมีคนไปดูหน้าร้านอีก
วันอาทิตย์งานที่ปั๊มมีไม่มากนัก บางครั้งดำจะไปรับจ้างทำงานให้คุณครู หรือไปทำงานที่เจ้าของปั๊มหาให้ วันนี้ให้ไปทำงานที่จังหวัดลำพูน มีงานตัดหญ้าและซ่อมเล้าไก่ ดำหางานทำตั้งแต่อยู่ชั้นป หก ตอนนั้นแม่ยังอยู่ด้วย แต่รายได้ไม่พอใช้
ตอนป หก ถึงม หนึ่ง ก็ทำงานที่ร้านเน็ตไล่เก็บขยะทำความสะอาดเช่นอย่างล้างห้องน้ำเนี่ยครับเอาน้ำขวดมาแช่ในตู้เย็นได้เดือนละพัน ตอนมสองไปเดินลำไยที่ลำพูน ก็เอาลำไยไปส่งไล่ขายอย่างเงี้ยได้ร้อยร้อยยี่สิบบ้างเนี่ย
บางช่วงที่ต้องใช้จ่ายเงินมากขึ้น ก็ต้องหาวิธีจัดการแก้ไขปัญหาเอง
ช่วงนั้นก็ไปจ่ายค่าแรงงานนะครับบางทีก็ต้องปริ้นสีครับมันแพง แล้วปริ้นขาวดำมันถูกไงครับ ก็ไม่ได้กินข้าวอดข้าวกินอย่างเงี้ยครับ ไม่ชอบตอนแม่ไปยืมเงินมาให้เราแล้วแม่ไม่มีเงินใช้คนอื่นอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่อยากให้แม่ไปยืมใคร
ครูที่โรงเรียนเคยจะให้เงินช่วยเหลือดำ แต่ไม่มีงานให้ทำ ดำจึงขอปฏิเสธไม่รับเงิน
ง่ายๆไปเราไม่ได้ช่วยงานอะไรเขาเราอยู่เฉยๆเราก็เอาเงินมาให้เรา มันไม่คุ้มครูให้เงินมาแล้วครูไม่คุ้ม เมื่อเงินเยอะเราก็ทำทำงานแบบหนักๆตอบแทนเขาไป
ความจำเป็นที่ต้องหารายได้เองตั้งแต่เด็กทำให้ดำรู้ดีว่าเงินแต่ละบาทไม่ได้ได้มาง่ายๆและต้องใช้จ่ายออกไปให้คุ้มค่าที่สุด
บริหารเงินให้ถูกอะครับ ซื้ออะไรฟุ่มเฟือยก็ไม่ได้ เวลาเราซื้อมีหนึ่งร้อยเราซื้อข้าวหมดแล้ววันต่อไปเราจะกินอะไรอย่างเงี้ย ร้อยหนึ่งเราเราต้องได้กินได้สามวันอย่างเงี้ยครับก็กินวันมื้อสองมื้อบ้างอย่างเงี้ยครับเพราะเก็บเงินไว้กินวันต่อไปเพราะเราต้องเก็บเงินไปปริ้นงาน จ่ายค่าโรงเรียนค่าห้องอย่างเงี้ยครับเราต้องจ่ายให้ตรง
ดำยังคงถามข่าวคราวของแม่จากยายแต่ยายก็ไม่รู้ว่าแม่ไปอยู่ที่ไหน
ก็เป็นห่วงเพราะแม่เป็นคนชอบกินเหล้าอย่างเงี้ยผมสัญญาตัวเองว่าจะไม่กินเหล้าจะไม่กินเหล้ากินเหล้า ถ้ากินไปมันก็ไม่มีค่าไม่มีประโยชน์อะไรกับตัวเอง
จากวันที่เคยเคว้งคว้างอย่างน้อยวันนี้ดำก็มีที่พึ่งมีที่อยู่มีงานทำและมีเป้าหมายที่จะเป็นแรงผลักดันให้ก้าวเดินต่อไป
มันอยู่ที่การกระทำของเรา เราเป็นคนกำหนดมันเองไม่ใช่โชคชะตากำหนดเรา ทำงานส่งตัวเองเรียนให้จบ เพื่ออนาคตจะได้ดีครับก็ทำเพื่อตัวเองและ แม่ครับ วันข้างหน้าจะมีวันที่ดี
ดำจะไปรับจ้างทำงานที่อื่นเฉพาะวันอาทิตย์ค่ะแต่งานหลักที่ทำอยู่ทุกวันอยู่ที่ปั๊มน้ำมันซึ่งกลายเป็นบ้านใหม่และเป็นครอบครัวใหม่สำหรับดำด้วยช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
คุณคิดว่าความดีเหล่านี้ถูกสร้างมาจากไหน สังคมดีเริ่มที่ครอบครัว สานรักจาก เอ ไอ เอส
หลังจากที่บ้านถูกยึดและไม่รู้ว่าแม่ไปอยู่ที่ไหน ดำมาขออาศัยอยู่ที่นี่เป็นทั้งบ้านและที่ทำงานด้วย
กลับโรงเรียนมาเราก็ทำตอนเย็นสี่โมงถึงสามทุ่มกลางคืนเลยช่วยเขาปิดร้านปิดเก็บรถอะไรเรียบร้อย ตื่นมาเช้าก็หกโมงตื่นมา กวาดบ้านรดน้ำเปิดร้านนะครับ ก็ได้มาสามสิบบาทไปโรงเรียน เสาร์อาทิตย์เราก็เก็บเงินสองร้อยบางครั้งก็ไปฝากธนาคารโรงเรียน
ตอนเด็กๆ ดำทำงานเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระแม่เท่านั้น แต่สองปีมานี้ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนตัวและส่งเสียตัวเองเรียนหนังสือ
เทอมหนึ่งก็ตอนเข้าม สี่ ก็เสียไปพันห้าแค่ชุดอีกพันกว่าพันสองพันสามเทอมสองก็มันเสียอีกพันเจ็ดนี่ครับบำรุงคอมแล้วก็เสีย แค่การศึกษาครับ ครับ
ฝึกฝนทำงานหลายอย่างทั้งทำความสะอาดทั่วไป เติมน้ำมัน ล้างรถ ปะและเปลี่ยนยาง
ประสบการณ์แล้วก็การทำงานอย่างระวังครับ เวลาทำงานก็ต้องทำงานอย่างละเอียด เนียบให้ลูกค้าสบายใจนะครับ เราแม่เราก็ต้องยิ้มตอบรับเขา
ออกเลย เราต้องให้โอกาสเด็กนะฮะผมไม่มีใครคือดีมาตั้งแต่เกิดแล้วก็ไม่มีใครที่ว่าจะเลวมาตั้งแต่เกิดครับ ทุกคนในตัวนี่มีความดีของตนเองอยู่ทุกคนนะครับ เขาเป็นคนทำงานจริงนะครับแล้วก็คือชอบช่วยเหลือผู้อื่นมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่เรามอบหมายให้อะไรพวกนี้นะครับ
ดำมีเพื่อนร่วมงานอีกสองคน แต่มีดำคนเดียวเท่านั้นที่ยังเรียนหนังสืออยู่ ในขณะที่คนอื่นทำงานได้เต็มวัน ดำจึงพยายามใช้เวลาก่อนและหลังไปโรงเรียนทำงานให้เต็มที่
ผมก็ได้เนี่ยครับนาฬิกาปลุกประจำตัวทุกเช้าครับเพราะผมตื่นสายสายกว่าเขาแกจะตื่นเช้ามาเปิดประตูอะไรแล้วก็รดน้ำพอรดน้ำเสร็จพวกผมก็ตื่น แล้วแกก็กลับมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าไปโรงเรียน
หม่อมเป็นทั้งเพื่อนร่วมงาน เป็นพี่ที่คอยสอนงาน และยังเป็นที่ปรึกษาให้กับดำด้วย
ตอนนั้นผมก็มีคนมาทวงหนี้แม่ครับแล้วผมก็ไม่มีเงินผมอยากออกมาทำงานใช้หนี้ให้แม่
แล้วก็มาคุยกับผมกำลังนั่งทำงานอยู่แรกแกก็เศร้าๆนะพอคุยผมสักพักแกก็ร้องไห้แล้วผมแกก็บอกว่าแกอยากจะออกโรงเรียน ผมก็ถามว่ามันทำไมถึงอยากจะออกโรงเรียนเนี่ยครับเขาก็บอกว่า เขามีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเขาไหนเขาจะค่าเรียนเขาไหนค่าอยู่ค่ากินเขาเนี่ยครับ ก็ช่วงนั้นเขาทำรายงานด้วยมั้งเขาต้องไปปริ้นงงปริ้นงานเนี่ยครับ แล้วพอดีผมก็พูดเรื่องประสบการณ์ชีวิตผมให้เขาฟังครับเพราะว่าเมื่อก่อนตอนผมจบม สาม ผมก็อยากจะเรียนนะครับแต่พ่อไม่อยู่เหลือแต่แม่แม่ก็ไม่มีปัญญาส่งเพราะว่าน้องอีกสองครับ ผมก็เลยบอกว่าเออตอนนี้ก็ ไม่ต้องอย่าเพิ่งไปท้อมันครับ
บ่อยครั้งที่ดำพบว่าการคิดและอยู่กับปัญหาเพียงลำพังทำให้มองไม่เห็นทางแก้ไข นอกจากพี่ที่ปั๊มน้ำมันแล้ว ดำยังมีครูที่รับฟัง ตักเตือน แนะนำให้ดำได้คิดและมองเห็นหนทางที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น
ดำสามารถปรับตัวเองได้ตรงนี้ มาโรงเรียนทุกวันไม่เคยสายไม่เคยขาด ไม่เคยหนีคาบเรียน ถ้าเขามีปัญหาปุ๊บเราจะถึงจะเข้าไปถามเขาว่าปัญหานั้นเขาจะแก้ยังไงอะไรแค่ไหน แล้วเราก็ชี้ให้เห็นถึงโทษเห็นถึงประโยชน์ของแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง แล้วก็อยู่ที่จิตสำนึกของเด็กแต่ละคนด้วยว่าจะรับสิ่งที่เราสั่งสอนสิ่งที่เราให้แค่ไหน
ก็ครูพูดเพราะอยากให้เราได้ดีครับ วันนั้นเขาไปเอาดอกไม้ไปไหว้ครูแล้วผมก็ไปแล้วครูก็บอกว่าทุกสิ่งที่ครูทำไปที่ครูจะด่าจะตีครูก็ไม่ได้หวังอะไรหวังให้พวกเธอเรียนจบ ผมก็คิดตรงสักวันต้องใส่ชุดคุยมาให้ครูดู
นอกเหนือไปจากเรื่องเรียน สิ่งหนึ่งที่ครูย้ำอยู่เสมอ คือน้ำใจและความซื่อสัตย์ในการทำงาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดำก็ให้ความสำคัญมาตั้งแต่เด็ก
คนจะดีหรือไม่ดีมันก็อยู่ที่การกระทำของเรา ถ้าเราทำงานดีเราก็ได้ผลดีตอบแทน อย่างพี่อึ่งเราทำงานแบบซื่อสัตย์กับเขามาตลอด เขาก็ให้เรามีที่อยู่ที่กินมีเงินเรียน ถ้าเราทำงานแบบโกงเขามาเงินที่ใช้เราเราก็คิดว่าเออเงินนี่ไม่ดี เราก็ไม่ได้จะใช้แต่ถ้าเราได้เงินมาแบบ เราตั้งใจทำงานจริงๆทำงานแบบคนดีครับเราก็สบายในการใช้เงินเนี่ย
ช่วงว่างจากงานตอนเย็นและวันหยุด ดำจะช่วยดูแลลูกของเจ้าของปั๊ม
ว่าเลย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 เราก็ทำงานให้ดีช่วยเขาเลี้ยงลูกทำงานตอบแทนกวาดบ้านล้างจานให้เขาครับ บางวันผมทำงานก็ไม่ได้หวังเงิน ก็ช่วยพี่อึ่งเฉยๆครับบางครั้งเขาก็ผมพิมพ์งานเนี่ยครับผมก็ไปซื้อกระดาษมาให้ลูกเขาอย่างเงี้ย
ถึงวันนี้จะยังไม่มีบ้าน ไม่มีแม่ แต่ดำก็ยังมีแรงกายที่จะดูแลรับผิดชอบตัวเอง และมีแรงใจจากคนรอบข้าง ที่ทำให้ดำได้มองเห็นแสงสว่างบนเส้นทางที่เคยมืดมน
เราก็เรียนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย สักวันมันจะดีเอง ถึงมหาลัยปุ๊บเราก็ขอเขาเรียน
อ่อนเยาว์สู่ทางทางเท้าบอบบางต้องเดินทางไกล
ภาคดึก และภาคเช้าเรามาทำงานเรียนก็ได้
บ่าน้อยๆแบกหนักเกินวัยน้ำใสๆไหลจากดวงตา
ก็หวังครับ สักวัน สักวันแม่
ในดวงใจที่ปวดร้าว
กลับมา มาดูเรา
มีดวงดาวทรนงเหนื่อยอ่อนล้าศรัทธายังคงดำรงแสงแห่งความดีงาม
รับปริญญา
เจ็บปวดเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัวถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามองมีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
โครงการสานรักโดย เอ ไอ เอส ร่วมสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ดำ จักรีอ่อนคำ โดยมอบทุนการศึกษาให้จนจบปริญญาตรีหรือเทียบเท่า และมอบทุนช่วยเหลือครอบครัวอีก หนึ่งหมื่น บาท ดำหวังว่าเมื่อเรียนจบมีงานทำจะสามารถเก็บเงินใช้หนี้แทนแม่ได้บ้างค่ะ เผื่อว่าแม่จะได้กลับมาอยู่กับเขาอีกครั้งสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการช่วยเหลือดำเพิ่มเติมนะคะ สามารถทำได้โดยบริจาคไปที่บัญชี นายจักรีอ่อนคำ ธนาคารกรุงเทพสาขาบิ๊กซีหางดงสอง หมายเลขบัญชีนะคะ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ สาม แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ อีกครั้งนะคะ บัญชี นายจักรีอ่อนคำ ธนาคารกรุงเทพสาขาบิ๊กซีหางดงสอง หมายเลขบัญชี สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ สาม แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ คุณผู้ชม